สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะ ก็ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรมก็มาพร้อมกับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ มาร่วมกันในการศูนย์เปิดศูนย์การเรียนรู้ โดรนนะคะเพื่อการเกษตรการท่องเที่ยวที่วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งนะคะจากทางวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย พร้อมด้วย หน่วยงานในพื้นที่คือทางอำเภอปักธงชัย แล้วก็ยังมีสถาบันการศึกษาร่วมนะคะวิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรนะคะที่ปักธงชัยด้วย ถือว่าในโอกาสของการเปิดศูนย์การเรียนรู้โดรนในครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสของการที่จะช่วยสนับสนุนให้การเกษตรนะคะหรือการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปักธงชัย แล้วก็พื้นที่ส่วนขยายที่เกี่ยวข้องได้รับโอกาสในการนำเรื่องของโดรนเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ไปพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเกษตร ซึ่งตอนนี้เรื่องของการเกษตรก็น่าจะเป็นหลักของการที่จะนำเรื่องของปัญญาประดิษฐ์และ AI ไปช่วยสนับสนุนนะคะ สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือภาคพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปักธงชัยนะคะดูว่าจะให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งในการตอบรับในเรื่องของเทคโนโลยีโดรนและที่วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยทางท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยก็มีความพร้อมนะคะทั้งในส่วนของสาขาวิชาการทั้งในส่วนของท่านคณาจารย์ แล้วก็ในส่วนของทางน้องๆนักศึกษาที่จะช่วยกันดูแลให้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะมีความต่อเนื่องแล้วก็สามารถใช้งานในเรื่องของการพัฒนาในเชิงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรได้อย่างยั่งยืน ทางวชเองแล้วก็ร่วมกับทางสมาคมกีฬาและเครื่องบิน สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับเนี่ยจะได้มีการติดตามนะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของพัฒนาการของศูนย์อย่างต่อเนื่องนอกเหนือจากในเรื่องของการอบรมบุคลากรต่อเนื่องหลังจากนี้เราก็คงมาติดตามดูเรื่องของการใช้งานว่ามีประสิทธิภาพตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้นะคะหรือไม่อย่างไร แล้วก็ในโอกาสของความต่อเนื่องของศูนย์แห่งนี้นะคะที่เป็นสถาบันการศึกษานอกเหนือจากทางเรื่องโดรนทางการเกษตรแล้ว เรื่องของโอกาสใหม่ๆในการใช้โดรนอย่างเช่นเรื่องการถ่ายภาพและการท่องเที่ยว น่าจะเป็นอีกโอกาสของการทำงานส่วนขยายของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะเดี๋ยวอยากจะให้ทางท่านผอ.วิทยาลัยนะคะได้คุยสรุปในเรื่องของการดูแลศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้โดยสังเขปสักนิดหนึ่งนะคะเชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยนะคะเราก็พยายามที่จะหาเทคโนโลยีอะไรต่างๆ เพื่อมาพัฒนาผู้เรียนอยู่แล้ว ตรงนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มีศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีโดรนมาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนของเรา ซึ่งมันสอดรับกับการที่เราจะต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสูง รองรับการแข่งขันของประเทศให้ได้นะคะ สิ่งนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่สำนักงานวิจัยแห่งชาติและสมาคมการบินเครื่องบินจำลองเนี่ยนะคะเห็นความสำคัญของการที่เราจะมาจัดตั้งศูนย์ แล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ได้ที่สุดเลยก็คือ สังคมชุมชนจะได้เห็นศักยภาพของเด็กของเรา แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากการที่เด็กของเรามีการพัฒนานวัตกรรมในด้านของการบินโดรนเพื่อการท่องเที่ยวและเชิงเกษตรที่จะมาจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะสำหรับห้องที่จะใช้ในการเป็นศูนย์ก็จะคงจะเป็นตึกอำนวยการ แล้วก็เราก็จะพัฒนาต่อไปนะคะในเทคโนโลยีต่างๆนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะเชิญอาจารย์พิสิทธิ์นิดนึงค่ะ
ครับก็ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสังกัดกระทรวงอวเนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะ สามารถนำโดรนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่และจะมีการติดตามผลได้ด้วยการนะครับจัดการแข่งขัน ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและทางสมาคมได้มีการเปิดศูนย์ทางด้านการเกษตรอยู่ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ในปีหน้านะครับฝากไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นการติดตามผลเราจะจัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการวัดผลว่าสิ่งที่เราได้จัดตั้งศูนย์เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่และเข้าสู่ชุมชนได้จริงครับ
ค่ะท่านนายอำเภอเชิญค่ะ
นะครับ สำหรับผมนะครับเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และก็สมาคม เครื่องกีฬาเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับนะครับ ที่ได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยนะครับจัดตั้งศูนย์ การเรียนรู้โดรนเพื่อการท่องเที่ยวและการเกษตรขึ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในส่วนของเทคโนโลยีโดรนนี่นะครับ ซึ่งเป็นปัจจุบันนี้โดรนนี่มีความสำคัญนะฮะโดยอย่างยิ่งก็คือการมาใช้ในเรื่องของการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ใช้เครื่องมือโดรนในการสำรวจพื้นที่ หรือมาดูมาใช้เป็นเครื่องมือในการ พ่นยาหว่านปุ๋ยต่างๆนะครับ หรือรวมไปถึงการใช้โดรนเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะซึ่งในพื้นที่เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการใช้โดรนเนี่ยเพื่อมาช่วยในเรื่องของทดแทนแรงงานภาคการเกษตรที่มีน้อยไม่เพียงพอและอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการค่าจ้างสูงนะฮะแต่เมื่อเราใช้เทคโนโลยีโดรนซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยนะครับมาใช้เนี่ยจะทำให้การ ทำงานมีประสิทธิภาพ และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ประกอบกับว่าในเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ ใหม่นะฮะพี่น้องประชาชนและภาคการเกษตรเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้นะครับบังคับหรือการซ่อมบำรุง หรือจะรวมถึงเรื่อง การที่จะมีการ ดูแล เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะซึ่งต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านการฝึกนะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ก็จะมาช่วยสนับสนุนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในพื้นที่เองนะครับผมก็จะ ขอความร่วมมือจากองค์กรท้องถิ่นทุกแห่งนะครับก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยซึ่งมีศักยภาพนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรท้องถิ่นเนี่ยมีงบประมาณที่จะสามารถที่จะมาสนับสนุน พี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้นะครับถึงเทคโนโลยีของโดรนเพื่อไปใช้หรือเป็นการเผยแผ่ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้จากนั้นก็ต้องขอบคุณหน่วยงานที่ผมตามที่กล่าวมานะครับที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ทำให้ศูนย์แห่งนี้ได้เกิดขึ้นที่อำเภอปักธงชัยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนอำเภอปักธงชัยเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอบคุณทางท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะก็ฝากที่จะได้สื่อสารสู่สาธารณะนะคะ ในโอกาสของการใช้เรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์และก็โดรนเพื่อการเรียนรู้และเพื่อการศึกษาในที่วิทยาลัยปักธงชัยนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ